สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบกล้วย2ต้นให้ทุกท่านดูนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับที่เรากำลังนิยมบอกว่าเสือพรานเสือพรานนะครับอ่ะนี่ครับ ดู นี่เลยเห็นไหมครับ2ต้นนี้นะความแดงต่างกันเห็นไหมครับลำต้น เนาะ กล้วยต้นที่อยู่ด้านหลังนะครับก็คือ กล้วยต้นนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับอันนี้คือกล้วยเถื่อนนะครับหรือกล้วยป่าลายทหารนั่นเองนะครับนี่เห็นไหม นะ ก็คือจะมีลาย เป็นลายพาน ทหารนะครับแต่ที่อย่างที่บอกนะครับคือตัวก้านใบตรงนี้นะครับมันก็จะไม่แดงคือมันเขียวเนาะแล้วก็ หลังใบนะครับเป็นสีลายสีอ่อนๆนะครับลายมันไม่เข้มนะลายจางๆนะครับแล้วก็ด้านหลังใบก็จะมีสี เหมือนออกเลือดหมูบางๆแล้วก็ก้านใบเห็นไหมครับก้านใบก็ไม่แดงเหมือนกันนี่เห็นไหม นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเสือพรานนะครับนี่เปรียบเทียบกัน ให้เห็นได้ชัดๆเลยเห็นไหมครับถ้าเป็น ตัวกล้วยเสือพรานเนี่ยต้นมันจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัวใบเห็นไหมครับเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยนี่ ลายตรงนี้เห็นไหมครับ ลายตรงนี้ก็จะเป็นลายบางๆส่วนตัวเสือพราน นะครับเห็นไหมลายจะเข้มกว่ากันเยอะเลยนะครับหลังใบก็จะเป็นสี เลือดหมูเข้ม ตลอดไปจนถึงลำต้นนะครับ นี่แหละครับก็ที่อยากให้ดูนะครับหลายคนอาจจะถามว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับตอนนี้พอดีผมมีทั้งสองแบบเลยก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ เห็นไหม ชัดพอไหมครับเพราะนั้นตอนนี้ก็ไปสำรวจของตัวเองกันได้เลยสำหรับมือใหม่อันนี้ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับก็ผมยังไม่เก๋าพอที่ <laughs> จะไปเทียบกับพี่ๆที่เขาเล่นกันมาอยู่นานแล้วแต่ว่าก็เป็นการ มาแนะนำสำหรับมือใหม่ก็แล้วกันนะครับ เนี่ยก็ไปสำรวจดูว่าที่ตัวเองมีเนี่ยมันเข้าลักษณะไหนอย่างเงี้ยครับมันเห็นชัดเลยต้นเขียวต้นแดง หลังใบนะครับหลังใบเขียวก้านใบเขียวแต่ถ้าเป็นเสือพรานหลังใบแดงเห็นไหมครับหลังใบแดงก้านแดงอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหม แต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบในความด่างของมันนะครับก็ไม่จำเป็นที่แบบว่าจะต้องไปหาตัวเสือพรานแท้หรืออะไรไงก็ได้เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านงบประมาณด้วยนะครับ เนาะอย่างนี้เป็นต้นมันก็ดูสวยดีแต่ว่าเพียงแต่ว่าเมื่อมันโตไปแล้วอะครับไอใบที่มันออกมาก่อนเนี่ยมันลายมันก็จะหายไปมันก็จะเป็นสีเขียวธรรมดาเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่มันก็จะค่อยๆจางไป จากที่ออกมาแบบเข้มๆอันนี้นะครับ step ที่1นะครับ step ที่2นี่เริ่มบางเห็นไหมครับ step ที่3นี่เหลือแบบ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ step ที่ 4 คือใบแก่มากๆ ก็คือไม่มีลายเขียวเลยนะครับ ก็ เอาความสุขใจแล้วก็เอาความพร้อมด้านงบประมาณที่สะดวกด้วยแล้วกัน นะครับ เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ ที่สำคัญคือกดเตือนด้วย เดี๋ยวเวลาอัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับ จะได้ไม่พลาดโดยเฉพาะ การอัปเดตของไอ้ต้นเสือพรานนี้นะครับ ว่ามันจะมีการเจริญเติบโตอย่างไร ต้นนี้อายุ 22 วันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ